โอเค มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมจะสอนโซโล่เลย สองตัว laser gun กับ barrage ท้ายเกมเราต้องมี laser gun ห้าตัว barrage ก็กี่ตัวเจ็ดตัวมั้งท่านผู้ชมจำไม่ค่อยได้ น่าจะเจ็ดตัวนะ คิดว่าคิดว่า แต่รู้แน่ๆ ถ้าเราไม่อัพเลเซอร์สายบนคือเอ่อตาย ผมโดนมาบ่อยละ พลาดอะไม่เอาสายบนคือตายเลยนะท่านผู้ชม easy easy นะครับ skip เป็นขั้นห้าร้อยยี่สิบห้านะท่านผู้ชม อัพ จะมีตัวหนึ่งออกมานะครับ ชื่อว่าไซโคนะครับ อ๋อ wave หน้าเออ wave สี่ wave สี่ไม่ใช่ wave นี้นะท่านผู้ชม wave สี่ จะมีตัวหลุดไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มาก จริงๆก็มากเลย แต่เลือดโดนไม่ค่อยเยอะนะ แค่สองตัวเอง หนึ่งตัว โอ้โหทำไมตอนนั้นผมเล่นหลุดไปห้าตัว มาแล้วครับ ตัวปามีด มันทำ damage bleeding ให้กับตัวเราด้วยนะ ก็คือแบบติดพิษนะครับทำ damage ติดพิษ skip นะครับ วางเลเซอร์อีกตัวนะท่านผู้ชม วางบ่ได้อะผมวางบ่ได้ โอ้มาเพียบเลยทีนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ต้องอัพเลเซอร์เป็นสองสองสามตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราวาง barrage ให้ครบ เอาให้เป็นศูนย์สองแล้วก็มาวางเลเซอร์ต่อ มิสเตอร์ซอมาครับ อือหือ โดนทีหนึ่งโดน bleeding เลย วาง Laser knowledge โดนเลเซอร์ยิงตายท่านผู้ชม ออกมาสี่ตัวหรือสามตัวผมก็ไม่แน่ใจนะ คิดสภาพว่ามันสามารถใช้เนื้อฟันได้ โอ้โห ตัวเราน่าจะลดเลือดไปเยอะมากเลยนะ ว่าแบบมันหมุนแบบอย่างรัว มันเป็นเรื่อยด้วย มันฟันได้ถือว่าน่ากลัวนะท่านผู้ชม คือแบบโคตรน่ากลัวท่านผู้ชม อัพตรงนี้นะ วางให้ครบก่อนเลยนะ ครบแล้วครับเจ็ดตัว ให้อัพให้ทุกตัวเป็นศูนย์หนึ่งก่อนนะครับ ทีละตัวนะ จากนั้นอัพเป็นศูนย์สองให้ครบนะครับ โอเค วางเลเซอร์ต่อ เฮ้ย ตัววิ่งเร็วมา แถวหลังนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ได้ก็ดีด้วยซ้ำไป เพราะเดี๋ยวท้ายเกมตรงนี้จะเป็นแบบจุดสำคัญเลย กูตีบอสได้ วงอย่างกว้าง ห้าตัว โอเคครบนะครับ power นะครับ ยังไม่ได้ปามีดเลย งั้นเราอัพสายบนหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ สายบนสำคัญ ฟิสโกนะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยว wave ต่อไปมั้งผมจะไม่ค่อยได้ว่า wave ไหนมันจะกลายเป็นตัวล่องหน โอเค จากนั้นให้เรามาอัพบาลากเราต่อนะครับ โอเค อัพบาลากให้เป็น สองสามทุกตัวนะครับ โอ้โห ทูต อะไรนะนักการทูตนักการทูต priest judge judge ผู้ผิด judge นักการทูตมานักการทูต นักการทูตบุกโลก damage ยี่สิบสามอ่ะตัวนี้ damage แรง โอเค อัพนับอัพทุกตัวนับ เอาใช่ดิอัพสามตัวผู้ผิด อัพสามตัวกัน ตรงนี้แหละมันยากนะครับ โอเคจากนั้นก็อัพตัวนี้ให้เป็น สายบนนะไอตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะ มิสเตอร์ซอเพียบเลย โอเคพอเราอัพเสร็จแล้วเราก็ไปวางต่อนะนี่ I hate this guy I hate this guy ถ้ามันทุ่มอีกรอบผมร้องไห้โอ้เกือบทุ่มแล้วมันเกือบทุ่มอีกรอบแล้ว ถ้ามันทุ่มอีกรอบคือตัวผมตายอ่ะเพราะเมื่อกี้มันทำ damage จากมันทำ damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ เลือดตัวเลือดผมเลือดตัวละครผมเหลือสามห้าแล้ว โอเคจากนั้นพอเราอัพหมดแล้วนะครับอัพตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ ตันครับนี่นี่ อัพตัวนี้ครบแล้วที่เหลือบาลาก wave สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม wave สุดท้ายเงินนะครับ เงินเน้นๆนะ โอ้ตัวผมตายเกลี้ยงเลย แม็กหนึ่ง เลเซอร์มาช่วยทำ damage นะครับ แม็กสอง ทำตามผมได้ยิ่งดีนะท่านผู้ชม stun stun นี่ แม็กสาม แม็กสี่ ยิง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  ทำ damage ทำ damage ทำ damage max ห้า no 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 ตายบอสตายบอสตาย บอสตายครับบอสตาย easy หน้าฐานเลย ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย